สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่ทำเมนู ปลาหมึกชุบแป้งทอดนะคะทำไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนใหม่ก็ได้ทำเมนูราดหน้าค่ะ ราดหน้าเนี่ย ทำเป็นค่ะ แน่นอนว่ามันต้องออกมาหน้าตาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นก็ผัดเส้นเลยนะคะ ตั้งไฟใส่น้ำมัน มันต้องไม่ผิดหวัง แล้วก็ พอดีว่ามีเส้นหมี่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยใช้เส้นหมี่สักพักแล้วก็ใส่ซีอิ๊วเพิ่มสีสันหน่อยค่ะ อย่าทำให้เราผิดหวัง อุ้ย ปิดไฟ ได้แล้วค่ะทุกคน ได้เส้นก่อนค่ะ เส้นหมี่ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำซุปนะคะ น้ำซุปนะคะ ตั้งน้ำไว้นะคะ แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ ใส่ซุปก้อนไปเลยค่ะ ไม่ต้องต้มกระดูกหมูค่ะ เพื่อความสะดวกสบายค่ะ ก็ ว่างๆก็ปรุงรสไปก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็รอน้ำเดือดอยู่นะคะ เตรียมหมูค่ะ ลืมบอกไปว่าจะทำเป็นราดหน้าทะเลค่ะ ปลาหมด
แม่มีเมนูอะไรอีกมั่งอะครับแม่
ราดหน้าค่ะ
ราดหน้า
ใช่ รอแป๊บนึงนะ
ราดหน้าปลาหมึกเหรอครับแม่
ใช่
หนูกินราดหน้าไม่เป็นอ่ะ
รอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวจะทำไข่เจียวหมูสับด้วย
โอ้ขอบคุณครับแต่อย่าใส่ผักลงไปนะคะแม่
โอเค
แม่ตอนที่ทำไข่แม่อย่าลืมทำ
อุ้ย เกือบแล้วเกือบนิ้วขาดแล้ว
อย่าลืมทำเป๊ปซี่ให้หนู
โอ้รู้แล้วค่ะ รู้แล้วค่ะ
เป๊ปซี่น้ำสีเขียว
สั่งจังเลยค่ะ ยิ่งทำไม่ค่อยได้เรื่องอยู่ รอน้ำเดือดอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะน้ำมันจะได้เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้จะเดือดแล้วด้วย ก็ใส่หมูไปเลยค่ะ ใส่หมูนะคะ แล้วก็ถ้าชอบเป็นของทะเลนะคะ ก็เตรียมไว้เลยค่ะ เตรียมพวกปลาหมึกพวกหอยไว้ค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกหอยค่ะ เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วทีนี้น้ำเดือดแล้วอีกหน่อยก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่หมูเสร็จใส่ผักต่อเลยค่ะ พอว่างเสร็จไปทำแป้งต่อเลยค่ะ ก็จะเป็นแป้งมันนะคะ ใช้แป้งมันนะคะ ผสมกับน้ำ
แม่ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ ถามกันจังเลย
โอ้หนูรักนะ
รอสักครู่ครับ ถามทุก5 นาที
5 นาทีแล้วตอนนี้กี่นาทีเหรอครับ
อย่ากินเลยครับอันนั้นล่ะ ฝนก็ยิ่งตกอยู่ เริ่มแม่ครัวก็ หงุดหงิดแล้วค่ะตอนนี้ น้ำเดือดยังคะ
ยัง
คุณครับ อันนี้คือพ่อครัว พอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะคะ ให้เตรียมแป้งมันนะคะที่เมื่อกี้ว่าไว้นะคะแป้งมันนะคะ ว่า แป้งมันเนี่ยนะคะ คนๆให้เข้ากันค่ะ เอาไปหน่อยก็ ดีค่ะเดี๋ยวมันล้ม เดี๋ยวมันล้นออก ได้แป้งแล้วนะคะ ก็ใส่ ลงเลยค่ะ เอาอันใหม่ดีกว่า
ไม่ขอปล่อยเลยน่าจะตรง
ไม่ค่อยเหนียวค่ะ ใส่แป้งเพิ่มสักหน่อยค่ะ จะได้เหนียวเหนียวข้นๆน่ากิน เนี่ยค่ะเริ่มเหนียวแล้วค่ะ ลองชิมรสชาติก่อนนะคะ โอ้ เอาให้เค็มเลย แล้วก็ใส่ของทะเลลงไปแล้วกันนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ราดหน้าแล้วนะคะ เสร็จ สำเร็จหนึ่งเมนู ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ